นัมจูลูกสาวหมอดูชื่อดังของเกาหลีใต้ เธอไม่ได้ออกเดทกับหนุ่มๆมาเป็นปีแล้ว เธอสวยและมีรสนิยมในเรื่องแฟชั่น เธออยากเป็นคนธรรมดา แต่ดันเกิดมาพร้อมกับความพิเศษ พ่อของเธอทำนายว่าจะพบผู้ชาย3คนในอนาคตที่มอบรักให้กับเธอ แต่เธอต้องเลือกเพียงคนเดียวเท่านั้น แล้วเธอจะเลือกถูกหรือไม่ จะเชื่อพ่อหรือเชื่อเซนส์ของตัวเอง ไปติดตามได้ใน Life of Namjoo จินนัมจูนางเอกของเรื่องจะเตรียมงานปาร์ตี้สิ้นปีกะจะเซอร์ไพรส์แฟนหนุ่มด้วยการขอเขาแต่งงาน แต่สิ่งที่พีคกว่านั้นเมื่อโดนแฟนหนุ่มเซอร์ไพรส์กลับด้วยการขอเลิกกับเธอ เมื่อแฟนหนุ่มเปิดไฟขึ้นเพื่อนๆของพวกเขาที่อยู่ในงานก็รู้กันหมด งานนี้นางเอกก็ขายหน้าหนักมาก หลังจากนางเอกเล่าเรื่องโดนแฟนเทให้พ่อฟัง พ่อก็บอกว่าเคยเตือนแล้วไงว่าอย่าใช้เซนส์ที่ไร้ประโยชน์ อย่าบอกว่าตัวเองตัดสินอะไรได้ ซึ่งพ่อของนางเอกนั้นเป็นหมอดู top 3ของเกาหลีใต้ พ่อไม่ค่อยเชื่อในเซนส์แต่เชื่อในดวงเท่านั้น ส่วนนางเอกก็มีเซนส์บางอย่าง เมื่อไหร่ที่จามมักจะเห็นและได้ยินบางอย่าง เช่นรู้ว่าฝนจะตก รู้เพศเด็กที่อยู่ในท้องเป็นอะไรที่แม่นเวอร์ นางเอกบอกให้พ่อทำนายอนาคตให้ พ่อก็ยื้อว่าจะไม่ยอมบอกจนกว่านางเอกจะอายุครบ 25 ปี นางเอกบอกกับพ่อว่าอีกเดือนเดียวก็จะถึงแล้ว ทำนายแค่เรื่องรักก็พอเรื่องอื่นไม่ต้อง พ่อก็บอกว่ายังไม่ได้นางเอกเลยงอแงว่าพ่อไม่หวังลูกสาวจะมีแฟนแบบไหนหรอ พ่อบอกว่าลูกคบใครไม่นานหรอก พ่อไม่จำเป็นต้องห่วงอะไร พ่อยังไม่ทันเห็นหน้าไม่รู้จักชื่อก็เลิกกันละ จากนั้นพ่อก็บอกว่าจะมีเรื่องสำคัญเกิดขึ้น ขอให้นางเอกสัญญาว่าอย่าไปฟังสิ่งที่อยู่ในหัวของตัวเอง นางเอกก็เกี่ยวก้อยสัญญากับพ่อ นางเอกคิดถึงตอนที่คบกับนำจองแฟนเก่า จู่ๆวันหนึ่งที่บาร์เขาก็มาถามขนาดนิ้วมือของเธอ จากนั้นเมื่อเขาไปเข้าห้องน้ำเธอได้เห็นมือถือของเขาจองวันที่ 31 ธันวาเอาไว้ ซึ่งเขายังจำได้อีกด้วยว่ามันตรงกับวันปาร์ตี้สิ้นปีที่เธอจะจัดกับเพื่อนๆ นางเอกก็เตือนว่าอย่าเชื่อเซนส์ของตัวเองควรเชื่อพ่อ แต่ระหว่างที่นั่งดูหนังรักด้วยกันกับแฟนหนุ่มเขาก็ดันพูดขึ้นว่าจะแต่งงานกับฉันไหม เหมือนบทพูดในละครเปียบเลย แล้วนางเอกก็จามพอดี เธอจึงได้เชื่อในเซนส์ของตัวเองอีกแล้ว คิดว่าแฟนหนุ่มจะต้องขอเธอแต่งงานในวันปาร์ตี้สิ้นปีแน่ๆ3 ชั่วโมงก่อนเวลาเริ่มงานในวันสิ้นปีนางเอกจะเตรียมปาร์ตี้กับเพื่อนๆนั่งเมาท์มอยและเตรียมแหวนไว้กะขอแฟนหนุ่มแต่งงาน จองวอนทักว่านางเอกเวอร์ไปหน่อยหรือเปล่าเพิ่งคบกันได้ไม่นานเอง เธอก็เถียงว่าเซนส์ตัวเองถูกต้องแน่ และจะถ่าย vlog เก็บไว้ดูอีกด้วย สมัยนี้ใครๆเขาก็ทำกัน เธอจะเป็นเหมือนนางเอกในซีรีส์เลย และแล้วเมื่อแฟนหนุ่มเข้ามาในงาน เธอก็ทำตามแผนที่วางเอาไว้ และมันก็น่าแหกกลางงานเมื่อแฟนหนุ่มดันมาบอกเลิก เธอวิ่งตามเขาออกไปและถามว่ามันเกิดเรื่องอะไร ต้องมีเหตุผลให้เธอสิ ใครๆก็บอกว่าเราเป็นคู่รักนำจู ไหนบอกว่ารักไง นำจองก็บอกว่าก็ชอบเธอมากจริงๆ นางเอกจึงได้ถามเรื่องแหวน เรื่องขอแต่งงานที่เขาพูดถึงก่อนหน้านี้ในวันที่ 31 เขาก็บอกว่าเธอคิดไปเองทั้งนั้น จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความผิดของเขาเลย จากนั้นเขายังบอกอีกว่ายังไม่คิดเรื่องแต่งงาน เพราะด้วยอาชีพหมอ และหน้าตาที่แม้ไม่ได้หล่อมาก แต่หน้าที่การงานอาจทำให้เขาเจอผู้หญิงที่ดีในอนาคตได้ แม้เธอจะดูสวยแต่ก็ไม่ได้รู้อะไร อีกอย่างยังเรียนไม่จบอีกด้วย นางเอกก็ร้องไห้และคิดว่าตัวเองคิดผิดจริงๆที่คิดจะฝากชีวิตไว้กับผู้ชายเลวๆแบบนี้ นางเอกต่อยแฟนไปทีนึงและด่าเขาอีกชุดใหญ่ก่อนจะเดินจากไป และสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ร้องไห้ต่อหน้าเขาอีกเด็ดขาด แถมยังหันไปบอกเขาว่าฉันสวยแต่สวยเพราะพ่อแม่ให้มาไม่ใช่เพราะแกหรอก หลังนางเอกไปแล้วนำจองพูดกับตัวเองว่าฉันต้องใจร้ายเพื่อให้เธอรู้สึกดีขึ้นดูเหมือนนำจองก็เสียใจอยู่เหมือนกันนะและนำจองยังได้เจอกับหนุ่มอีกคนหนึ่งด้วยที่ยืนแอบมองเขาอยู่ เมื่อนางเอกกลับเข้ามาจองวอนถามว่าไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้ามันใช่ไหมเธอตอบว่าแน่นอนอยู่แล้วแถมอัดมันด้วย เขาถามต่อว่าถ้าเซนส์ของเธอเป็นจริง แล้วมันขอเธอแต่งงานจริงจะทำยังไงเธอก็ตอบว่าไม่รู้หรอกไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะถ้ามีคนบอกว่าเขาชอบฉันฉันก็จะใจเต้นและเริ่มชอบเขาแต่ตั้งแต่วันนี้ไปจะไม่เชื่อเซนส์อีกแล้วไม่แม่นสักนิดจองวอนปลอบใจนางเอกว่าเลิกไปน่ะดีแล้ว และถ้าเธอแต่งงานก่อนฉันคงแย่แน่ เธอจึงได้บ่นว่านายยังไม่มีแฟนเลยมาพูดอะไรแบบนี้ นายควรออกไปหาสาวๆบ้างได้แล้วออกไปใช้ชีวิตบ้างไม่ใช่อยู่แต่หน้าจอคอม หลังจากนั้นนางเอกก็อยู่ฉลองปีใหม่กับเพื่อนเพื่อลบความเศร้าออกไป เมื่อนางเอกเล่าจบพ่อก็แซวว่างานนี้ลูกสาวค่าตัวเพิ่มขึ้นอีก 2,000 วอนแล้ว นางเอกเลยบ่นพ่อเรื่องพูดจาเลียนแบบวัยรุ่นจากนั้นก็บอกพ่อว่าจะไม่เดทและไม่แต่งงานแล้วแต่พ่อบอกว่านางเอกต้องเสียใจแน่ นางเอกจึงได้ถามพ่อว่าพ่อเห็นอะไรบ้าง พ่อบอกว่าชีวิตรักปีนี้ของนางเอกจะสุดยอดมากจะไม่เจอผู้ชายห่วยๆอีกจะเจอแต่คนดีๆและจะได้เดทกับผู้ชาย3คน และจำเป็นต้องเลือกให้ถูกถ้าเลือกถูกชีวิตจะต่างไปอย่างสิ้นเชิงเขาจะกลายเป็นคู่ชีวิตของเธอแล้วจู่ๆมือถือนางเอกก็ดังขึ้นพ่อก็พูดขึ้นว่าลูกได้เจอคนคนนั้นแล้วเขารู้จักลูก และเตือนว่าอย่าเชื่อเซนส์บ้าๆของตัวเองอีกมือถือนางเอกข้อความใส่เข้ารัวๆจนนางเอกแทบดูไม่ทันและไม่ได้สนใจสิ่งที่พ่อพูดรีบขอตัวออกไปข้างนอกทันที เพราะวิดีโอที่นางเอกให้เพื่อนถ่ายให้เมื่อวานคือการไลฟ์สดตอนนี้คนทั้งโลกโซเชียลจึงได้เห็นความน่าแหกของนางเอกกันหมดแล้ว นางเอกก็รู้สึกอายมาก วันต่อมานางเอกออกไปกินกาแฟกับเพื่อนและได้พบหนุ่มหล่อที่ร้านกาแฟ อดคิดถึงคำพูดของพ่อไม่ได้ที่จะบอกว่าได้เดทกับหนุ่มดีๆถึง3คน เมื่อบาริสต้าหนุ่มถามชื่อเธอจะคิดว่าเขาสนใจเธอแน่เลยแต่ที่ไหนได้เขาก็ถามทุกคนแหละเพราะจะได้ไปส่งเมนูที่สั่งไว้ถูก แม่นางเอกมันหน้าอีกแล้ว นางเอกก็มานั่งบ่นกับเพื่อนเรื่องที่ตัวเองกลายเป็นตัวตลกในอินเทอร์เน็ตไปแล้ว หลังจากนั้นหนุ่มพาร์ทไทม์ก็มาเสิร์ฟกาแฟกับนางเอก นางเอกเลยเก๊กสวยซะหน่อยคิดว่าเขาสนใจแน่ถึงขนาดเอามาให้ถึงโต๊ะ แต่ที่ไหนได้เขากลับบอกว่าเรียกชื่อนางเอก3ครั้งแล้วแต่คุณลูกค้าไม่ได้ยิน แม่นางเอกหน้าแหกอีกแล้ว จากนั้นสาวๆก็แซวกันว่าไม่เคยเห็นหน้าหนุ่มพาร์ทไทม์สุดหล่อคนนี้เลยเขาทำงานที่นี่ตลอดเหรอ จองวอนบอกว่าพวกเธอคงตื่นสายกันมากกว่าเลยไม่เคยเห็นเขาตอนมาตอนเช้าก็เห็นเขาออกบ่อย เมื่อนางเอกกลับบ้านมาก็เห็นว่านำจองแฟนเก่าออกทีวีด้วยและเขาก็บอกว่าตัดสินใจจะหารักใหม่ และคิดว่านางเอกก็คงลืมความเจ็บปวดไปได้เมื่อได้เจอคนใหม่ๆเหมือนกัน นางเอกรู้สึกโกรธมากที่เขาคิดจะหาคนใหม่แล้วโดยไม่แคร์ความรู้สึกของเธอเลย ต่อมาก็มีรายการทีวีโทรมาเชิญนางเอกไปออกรายการ นางเอกดันจำพอดีและเห็นภาพที่ตัวเองกลายเป็นคนดังที่มีชื่อเสียง จึงคิดจะเชื่อตามเซนส์อีกแล้วทั้งที่พ่อก็ห้ามอยู่ว่าอย่าเชื่อ นางเอกก็ไม่ฟังพ่อและตอบรับจะไปตามนั้น จากนั้นก็แต่งตัวสไตล์ยุค 90 ตามคอนเซ็ปต์ที่ทางรายการบอกอีกด้วย นางเอกไปเจอนักเขียน2คนที่ร้านกาแฟ แต่งตัวได้ลุคสาวสุดเท่เหมือนถูกแช่แข็งมาตั้งแต่ยุค 90 นักเขียน2คนก็ชมนางเอกกันใหญ่ว่าสวยมาก อีกไม่นานต้องดังมากแน่รายการต้องพุ่งสุดๆพร้อมขอถ่ายวิดีโอขณะสัมภาษณ์นางเอกไว้ด้วย นางเอกก็หยิบโทรศัพท์รุ่นฝาพับเก่าๆออกมาพร้อมโชว์หูฟังแนวฮิปฮอปให้ดูอีกด้วยเรียกว่ายุขึ้นตามคำเยินยอของสองคนนั้น ระหว่างที่นางเอกไปเข้าห้องน้ำก็ได้เจอกับหนุ่มพาร์ทไทม์สุดหล่อเธอจึงได้พยายามหลบหน้าเขาเขาถามว่าอายเหรอไม่ต้องรู้สึกแบบนั้นหรอกคุณไม่ใช่คนโง่สักหน่อย ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่น่าอายหรอกตอนนี้อาจดูเป็นเรื่องใหญ่แต่คุณต้องเสียใจทีหลังนะ นางเอกเช็ดหน้าและบอกว่าคิดผิดแล้วขอบคุณที่เป็นห่วงจะเสียใจหรืออับอายฉันก็ทำมันออกมาได้ดีแน่ เขาเลยบอกขอโทษเธอเธอบอกว่าถึงสภาพฉันตอนนี้มันจะทำให้เชื่อยากแต่ฉันไม่ได้โง่นะฉันฉลาดและมีเป้าหมายของชีวิตฉันไม่ได้โง่ขนาดเสียโอกาสของชีวิตเพราะคำว่าอายหรอก จากนั้นก็ไปคุยกับนักเขียนต่อหนุ่มพาร์ทไทม์แอบได้ยินนักเขียนซองคุยกับคนอื่นว่าจะพยายามบิ้วให้นางเอกร้องไห้ออกมาให้ได้ขณะที่ถ่ายวิดีโอเธออยู่ แล้วนักเขียนสาวก็ถามนางเอกว่ารู้จักหมอที่ชื่อนำจองไหม ได้ข่าวว่าเป็นแฟนเก่าพร้อมพูดถึงวิดีโอที่จะเอาออกมาให้ดู นักเขียนซองนินทานางเอกว่าเธอคงคิดว่าตัวเองดูดีเมื่อดังในโลกโซเชียลละมั้งชอบเรียกร้องความสนใจคงหมดหวังแล้วล่ะ หลังจากนั้นนักเขียนซองขอติดค่ากาแฟไว้ก่อนกะว่าจะให้นางเอกจ่าย บอกให้หนุ่มพาร์ทไทม์จดชื่อเขาไว้ก่อนให้เธอติดต่อกลับก็ได้ หนุ่มพาร์ทไทม์ก็บอกว่าขอโทษด้วยไม่ทำตามคำของคนที่หยาบคายหรอก แล้วนักเขียนซองก็จำได้ว่าหนุ่มพาร์ทไทม์คนนี้ก็คือยุนฮยอนอู ด้านนักเขียนสาวก็พูดถึงคลิปวิดีโอนั้นทิ่มแทงใจนางเอกจนนางเอกร้องไห้ออกมาจนได้ นางเอกจึงได้ถามว่าไปได้ยินเรื่องพวกนี้มาจากไหนและแอบอัดเสียงไว้ด้วย ด้านนักเขียนซองก็พยายามชวนฮยอนอูไปถ่ายรายการกับเขาอีกเพราะจำได้ว่าเขาเป็นคนดังในโลกโซเชียล แต่ฮยอนอูบอกว่าไม่ได้สนใจและไม่ทำตามคำของคนที่หยาบคายด้วย นักเขียนซองเลยเหน็บกลับไปว่าเมื่อก่อนคุณก็หยาบคายไม่ใช่น้อยฮยอนอูยอมรับว่าเป็นคนไม่มีมารยาทก็เพราะมีคนชอบทำให้เป็นแบบนั้นนักเขียนซองจึงได้ขู่ว่าจะโพสต์ทุกอย่างเกี่ยวกับฮยอนอูทุกช่องทางที่รู้จักแล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นางเอกเดินเข้ามาและบอกว่าอัดทุกอย่างไว้หมดแล้วพวกคุณโดนจับได้แล้วน่าผิดหวังเลยใช่ไหมล่ะ นักเขียนซองแขวนนางเอกว่าเราตาหากคนผิดหวังทำทีเป็นมาออกรายการทีวีเธอนี่มันนักแสดงจริงๆได้เรียนรู้จากเธอเยอะเลยล่ะ อยากได้รับความสนใจจากการออกทีวีใช่ไหมคิดว่าความนิยมแบบนั้นมันจะอยู่นานหรอ นางเอกตอบว่าไม่และแซะกลับไปว่าไอรายการที่พวกคุณนักเขียนทำอยู่มันก็คงอยู่ได้ไม่นานเหมือนกันแหละ นักเขียนซองบอกว่ากำลังมอบโอกาสให้นางเอกอยู่แต่เธอตอบว่าไม่ต้องการฉันไม่ต้องการขายเรื่องน่าอายของตัวเองเพื่อให้คนอื่นมาสนใจหรอก ฉันฉลาดมากกว่าที่เห็นและจะไม่อยู่นิ่งๆแต่จะเล่นไปตามน้ำฉันจัดการตัวเองได้ นักเขียนซองดูถูกนางเอกว่าไปไม่ถึงไหนหรอกนางเอกบอกว่าฉันยังไม่ได้ดังขนาดนั้นมันไม่เป็นปัญหาอะไรอยู่แล้วถ้าฉันดังเมื่อไหร่อย่าลืมพูดเรื่องที่อัดนี้ไว้ด้วยล่ะ หลังพูดเท่ๆออกไปแล้วนางเอกก็กลับไปพร้อมกับเพื่อนที่มาเพราะเป็นห่วงว่านางเอกจะรับมือไม่ได้ จากนั้นนางเอกก็บ่นกับเพื่อนว่าจะโดนฟ้องไหมเนี่ยที่พูดจาไปแบบนั้นแต่เพื่อนๆก็ชมนางเอกว่าสุดยอดมากเลย จองวอนเดินมาส่งนางเอกและถามนางเอกว่าดูสนิทกับหนุ่มพาร์ทไทม์คนนั้นมากขึ้นนะ เธอก็ตอบว่าไม่นะและถามว่ามีอะไรหรือเปล่า จองวอนบอกว่าไม่มีอะไรและขอตัวกลับบ้านไป หลังจากนั้นนางเอกเดินผ่านมาเจอกับฮยอนอูเธอเห็นเขาแต่งหน้าด้วยเลยไม่ค่อยคุ้นเขาบอกว่าเพิ่งเลิกงานอีกงานนึงมาเธอจึงได้แซวว่าอย่ามาโกหกเลยคงไปเดทมาแล้วสิไม่ใช่นายแบบสักหน่อยเขาบอกว่าอีกงานก็คือนายแบบนั้นล่ะ นางเอกถามว่าแล้วเขามาทำอะไรอยู่ตรงนี้ เขาตอบว่าบ้านอยู่แถวนี้ซึ่งก็ไม่ไกลกับบ้านของนางเอก นางเอกคิดไปว่าเขาต้องเป็นสายรุ้งของเธอแน่ๆเลยชายที่จะเป็นคู่ชีวิตของเธอ วันนี้เธอก็มีเสน่ห์เหลือล้นมากด้วยเขาคงจะปิ๊งเธอเข้าแล้วเมื่อเขาขอเบอร์เธอเธอก็ให้เขาอย่างไม่ลังเล เขาขอโทษเรื่องเมื่อกลางวันด้วยเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะรู้ว่าเขาพยายามจะช่วย เธอจึงได้ถามว่ารู้จักนักเขียนคนนั้นหรอเขาก็ตอบว่าไม่รู้จักก่อนจะกลับเขาจึงถามอะไรบางอย่างกับเธอเธอเลยรีบเก๊กสวยและคิดในใจว่าจะได้หลุดพ้นจากแฟนเก่าสักที แล้วเขาก็ถามขึ้นว่าขอเบอร์โทรเพื่อนคุณได้ไหม นางเอกก็ยิ้มเก้อเลยและถามว่าใครหรอ เขาทำท่าอายเล็กน้อยก่อนจะบอกว่าเพื่อนที่มากับคุณทุกวันผู้ชายคนนั้นน่ะนางเอกจึงรู้ว่าเป็นจองวอน และคิดถึงคำพูดของจองวอนขึ้นมาได้ที่เขามาที่ร้านกาแฟช่วงเช้าบ่อยๆ และก่อนหน้านี้จองวอนก็ถามแปลกๆที่ถามว่าสนิทกับหนุ่มพาร์ทไทม์คนนั้นไหม นางเอกคิดว่ายอนอูคงไม่ใช่ผู้ชายของเธอแล้วล่ะแต่เป็นของจองวอน นางเอกกลับบ้านไปเม้าท์มอยกับอึนจูที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกตจองวอนมาก่อนเลยคิดแต่ว่าเขาไม่มีแฟน ต่อมาฮยอนอูส่งข้อความมานัดนางเอกไปที่หนึ่งด้วยกันและบอกให้ชวนจองวอนไปด้วย เมื่อถึงวันนัดนางเอกคิดว่าจะช่วยสนับสนุนจองวอนละกันถ้าเขาชอบแบบนี้ก็จะช่วยเขา นางเอกนั่งเมาส์กับอึนจูและบ่นว่าตัวเองนี่โง่จริงๆเลยเหมือนที่พ่อบอกต้องมีความเข้าใจต้องรู้ว่าอะไรสำคัญ และบอกว่าฮยอนอูกับจองวอนต้อง in love กันแน่ๆ แล้วจู่ๆนางเอกก็จำขึ้นมาและเห็นต้นโคลเวอร์5แฉกเส้นบางอย่างก็เข้ามาในหัวอีกแล้ว จองวอนเดินออกมาด้วยชุดสุดเท่สองสาวก็บอกว่าเขานี่ซ่อนรูปเหมือนกันนะอยู่ในชุดแบบนี้แล้วหล่อเชียวฮยอนอูก็เดินมาชมว่าจองวอนดูดีมากและยังช่วยจัดเสื้อผ้าให้เขาอีกด้วย นางเอกคิดในใจว่าขอให้จองวอนมีความสุขนะฮยอนอูบอกว่าชุดนี้เหมาะกับจองวอนด้วยฝากงานวันนี้ด้วยละกัน นางเอกก็ฝากฝังจองวอนกับฮยอนอูด้วย ขณะที่จองวอนไปถ่ายแบบนางเอกถามฮยอนอูว่าทำไมไม่ถ่ายเองล่ะ เขาบอกว่าความฝันของเขาคือการเป็นดีไซเนอร์ นางเอกก็ชมจองวอนว่าเขาหาเงินเก่งนะและทำงานเก่งมากด้วย จากนั้นก็ถามต่อว่าคุณชอบอะไรในตัวของเขาฮยอนอูตอบว่าเพราะเท่มากนางเอกแอบคิดว่าฮยอนอูต้องเป็นเคะแน่เลยเพราะตัวใหญ่กว่าจองวอนแต่รสนิยมทางเพศมันคงไม่ต้องแบ่งก็ได้ แต่จริงๆแล้วคนที่ฮยอนอูบอกว่าเท่หมายถึงนางเอกนั่นแหละ ที่กล้าพูดกับนักเขียนในวันนั้นซึ่งเขายังไม่กล้าทำแบบนั้นเลย และเรื่องความฝันของเขาก็ไม่เคยบอกใครมาก่อน นางเอกก็ให้กำลังใจว่าเขาทำดีแล้วตอนนี้พูดเยอะขึ้นแล้วด้วย จองวอนรู้สึกหึงที่เห็นนางเอกพูดคุยกับฮยอนอูมากเกินไปเลยเข้ามาแทรกกลางระหว่างทั้งคู่ นางเอกก็กลัวว่าจองวอนจะเข้าใจผิดและในใจเธอนั้นก็อยากสนับสนุนเพื่อนจริงๆต่อมานางเอกมานั่งหาข้อมูลเรื่องใบ clover 5แฉกซึ่งมันหมายความว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นแต่จะมีทั้งโชคลาภและโชคร้าย นางเอกบอกให้ตัวเองตั้งสติให้ดีปีนี้จะมีผู้ชายเข้ามาถึง3คนฉะนั้นอย่าคิดมากกับคำพูดของฮยอนอูควรสนับสนุนจองวอนต่อไปมิตรภาพต้องมาก่อน หลังจองวอนถ่ายแบบเสร็จทั้งหมดก็มากินเลี้ยงด้วยกัน เมื่อจองวอนไปเข้าห้องน้ำฮยอนอูก็ขอไปด้วย สองสาวถึงกับบ่นว่าตามกันไปแบบนี้เข้าห้องน้ำจริงหรือเปล่านะหรือว่าพวกเขาต้องการช่วงเวลาโรแมนต์กันบ้าง นางเอกเล่าให้อึนจูฟังว่าเคยชอบผู้ชายสองคนที่ต่างกันมากคนหนึ่ง innocent อีกคนก็เซ็กซี่ความจริงแล้วสิ่งที่นางเอกไม่รู้เลยก็คือทั้งสองหนุ่มต่างก็ตกหลุมรักเธอทั้งคู่ฮยอนอูถามจองวอนว่าเป็นแค่เพื่อนกับนางเอกเหรอเพราะจากที่เห็นเหมือนคุณชอบเธอ จองวอนก็นิ่งเงียบไปฮยอนอูจึงได้บอกว่าผมก็ชอบเธอคงไม่ห้ามไม่ให้ผมจีบเธอใช่ไหม จองวอนตอบว่าไม่และเดินกลับมานั่งเงียบๆที่โต๊ะสีหน้าไม่โอเคเท่าไหร่ จนสาวๆถามว่าเขาเป็นอะไรเมาหรือเปล่า จากนั้นนางเอกก็บ่นต่อกับอึนจูว่าไอ้เรื่องที่หนุ่มสองคนมาชอบคงไม่มีทางเกิดขึ้นได้แน่เพราะเพิ่งโดนทิ้งมาช่วงปีใหม่นี้เอง ขณะที่พ่อของนางเอกเล่นหมากล้อมไปก็ดูเหมือนจะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นกับนางเอก ทั้งเรื่องสองหนุ่มที่มาชอบลูกสาวและนางเอกดันมาเจอแฟนเก่าที่มากับสาวใหม่อีกด้วย เธอจะทำอย่างไรเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแฟนเก่าในเวลาแบบนี้แล้วสุดท้ายใครกันแน่จะเป็นตัวเลือกที่ถูกต้องกลายเป็นคู่ชีวิตของเธอ อย่าลืมมาติดตามชมและช่วยลุ้นกับความรักของนัมจูในตอนต่อไปนะคะ